สวัสดีค่ะทุกคนคะสวัสดีตอนเที่ยงนะคะ วันนี้ครูตั๊กไม่มีสอนนะคะ วันนี้มีลูกๆ3ตัวมานอนเฝ้าคุณครูตั๊กนะคะ ตัวแรกนะคะ พี่สไปซ์นะคะ เมื่อสักครู่นี้หลับปุ๋ยเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งตื่นหลับต่อแล้วพี่สไปซ์น้องโค้กนะคะทุกคน น้องโค้ก โค้กกับสไปซ์อยู่ครบเลยนะคะ คุณแม่ดำเล็กไม่ได้มาด้วยนะคะ โค้กอย่าไปปลุกพี่ไปนะลูก แล้วก็นี่ค่ะ เด็กชายดวงดีจอมซนกำลังเคลิ้มนะคะ ทุกคนกำลังจะหลับแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้อยู่ด้วยกันได้นะคะ พี่สไปซ์กับพี่โค้กรักน้องแล้วนะคะ ทุกคนไหนดวงดีขอดูหน้าหล่อๆหน่อยเขินกล้องนะคะ มีคนเขินกล้องนะคะ ทุกคน นอนนะคะ นอนพี่โค้กไม่ออกไปนะลูกได้เวลานอนหนูแล้วค่ะ